สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูโม ในวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ ในใบงานที่ แปด นี้นะคะ ไม่ยากเลย กำหนดให้นักเรียนเขียนโปรแกรม เพื่อเดินทางจากบ้านไปซื้อเค้ก โดยใช้บัตรคำสั่งเหล่านี้ค่ะ เดินหน้า บางที่เรียกว่าเดินเดินขึ้นนะคะ เดินถอยหลัง บางที่เรียกว่าเดินลงก็ได้ค่ะ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย และคำสั่งซื้อเค้กค่ะ จะมีแผนแผนภาพนะคะ สองที่นะคะ ก็คือส่วนที่เป็น เป็นเหมือนแผนผังการเดินทางนี้นะคะ และก็ลำดับบัตรคำสั่งที่ใช้ อ่า นักเรียนจะต้องเขียนสองที่เลยนะ อ่ะ สมมุติว่านักเรียนเริ่มจากที่บ้านค่ะ อยู่ตรงจุดๆนี้นะ เอ๊ะ ครูเป็นสีแป๊บค่ะ ถ้าเราจะออกคำสั่งให้เดินนะคะ จะต้องใช้คำสั่งใดดีคะ เริ่มจากเลี้ยวขวาใช่ไหมคะ อ่า เวลานักเรียนเขียนในแผนภาพนะคะ ในแผน ในแผนที่เนี่ยค่ะ อ่ะ ให้นักเรียนเขียนคร่อมเส้นเลยค่ะ เขียนทับแบบนี้ เพราะว่าเราจะเดินจากช่องนี้ไปช่องนี้ค่ะ ตรงจุดจุดนี้นะ อ้อ ครูโมลืมบอกไปว่า ที่เป็นช่องเดินทางเนี่ยค่ะ เดินเป็นช่องๆนะคะ ก้าวเป็นช่องไปนะคะ ส่วนที่เป็นเส้นสีดำ เส้นสีดำแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ หนาๆแบบนี้ นี่คือกำแพงค่ะ เราจะข้ามไม่ได้นะคะ ถ้าเจอแบบนี้เราต้องหลบค่ะ อ่า โอเคนะคะ ต่อค่ะ เราบอกว่าเราจะเดินไปทางนี้ใช่ไหมคะ โดยการเลี้ยวขวา ฉะนั้นก้าวแรกก็คือเลี้ยวขวาครั้งที่หนึ่ง ให้นักเรียนใส่คำสั่งลงไปในช่องที่หนึ่งว่าเราเลี้ยวขวาค่ะ โอเคไหมคะ ต่อจากนั้นทำไงต่อคะ ไปต่อใช่ไหมคะ เลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่ง จากจุดตรงนี้ไปสู่จุดตรงนี้ โอเคไหมคะ อ่า เราเลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่ง เราใส่ที่ลำดับบัตรคำสั่งด้วยค่ะ จากนั้นทำไงต่อคะ ให้ ใช่ เราจะไปขวาต่อไม่ได้ เพราะมันมีสิ่งกีดขวางอยู่ ให้เราเดินขึ้นใช่ไหมคะ อ่า หรือเดินหน้านั่นเอง คำสั่งที่สามก็คือเดินหน้าหรือเดินขึ้นนั่นเองค่ะ ทำไงต่อคะ เดินขึ้นต่อค่ะ หรือใครจะ จะเดินขึ้นก็ได้นะคะ หรือจะเดินทางนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ อ่า ครูโมแบบนี้แล้วกันเนาะ เราเลือกที่จะเลี้ยวขวาหนึ่งครั้ง คำสั่งที่สี่ก็ต้องเป็นเลี้ยวขวาค่ะ โอเค ต่อจากนั้นทำไงต่อคะ เลี้ยวขวามาเสร็จแล้วก็ให้เดินหน้าหรือเดินขึ้นใช่ไหมคะ ใส่ในตารางด้วยค่ะ ต่อจากนั้นทำไงต่อคะ เดินขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ใช่ค่ะ ห้า คำสั่งที่หกก็คือ ขึ้นค่ะ แล้วไงต่อคะ เราจะไปซื้อเค้ก เราก็ต้องเลี้ยวซ้ายหรือเดินซ้ายนั่นเอง เป็นคำสั่งที่เจ็ดค่ะ ต่อเลยค่ะ เลี้ยวซ้ายต่อใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ เป็นคำสั่งที่แปด ยังขึ้นไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมีสิ่งกีดขวางอยู่ มีกำแพงกั้นอยู่ ฉะนั้นเราจะต้องเดินไปอีกค่ะ เลี้ยวซ้ายไปอีกครั้งหนึ่ง เป็นคำสั่งที่เก้า ต่อจากนั้นทำไงต่อคะ ถูกต้องค่ะ เดินหน้าหรือเดินขึ้นนั่นเอง เป็นคำสั่งที่สิบ ทำไงต่อคะ นักเรียนจะเดินขึ้นหรือเดินหน้าไปอีกก็ได้นะคะ หรือจะเลี้ยวขวาหนึ่งครั้งก็ได้เช่นกัน ครูโมเลือกเลี้ยวขวานะคะ เป็นคำสั่งที่สิบเอ็ดค่ะ สุดท้ายแล้วคืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ เดินขึ้นไปซื้อเค้ก ไปให้ถึงช่องใช่ไหมคะ อ่าฮะ ไปให้ถึงช่องเป็นคำสั่งที่สิบสอง ก็คือเดินขึ้นไปให้ถึงช่องนั่นเอง เสร็จหรือยังคะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อไปถึงร้านขาย ร้านขายเค้กนะคะ จะต้องออกคำสั่งนะคะว่าซื้อเค้กด้วย อ่า นักเรียนก็เขียนเป็นรูปเค้กก็ได้ค่ะ หรือจะเขียนก็ได้นะคะ เขียนข้อความก็ได้ ครูโมวาดรูปละกันโอ้โห เค้กครูโมน่ากินไหม ก็มีเส้นๆหน่อย อ่า นี่ค่ะ คือคำสั่งที่ สิบสาม นักเรียนลองเช็คดูอีกครั้งนะคะ หนึ่งนะคะ ว่าถูกต้องหรือไม่ อ่า เดิน ปึ๊บ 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 ขึ้น อ่าฮะ สองครั้ง เลี้ยวซ้ายสามครั้ง เดินขึ้นหนึ่งครั้ง เดินขวาหนึ่งครั้ง ขึ้นหนึ่งครั้ง โอเค ถูกต้องค่ะ แล้วเราก็ใช้ทั้งหมดไป สิบสาม คำสั่ง ในบางขั้นตอนนั้นเราสามารถขยับ เอ้ย เราสามารถสลับได้ใช่ไหมคะ สุดท้ายก็จะได้ผลลัพธ์ที่เหมือนกัน นั่นคือเราไปซื้อเค้กค่ะ ตรงนี้ให้เขียนคำตอบไปนะคะ ว่าใช้คำสั่งทั้งหมดกี่คำสั่ง ครูโมจบที่รูปเค้ก อยู่ตรงที่คำสั่งที่ สิบสาม แสดงว่าใช้ทั้งหมดไป สิบสาม คำสั่ง และนักเรียนก็อย่าลืมเขียนชื่อข้างล่างให้สวยงามด้วยนะคะ ชั้นด้วย แล้วก็มีเลขที่ด้วย อ่า เป็นไงบ้างคะ ใบงานที่แปด ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหม อ่า เดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันอีกนะคะ ในใบงานต่อๆไปค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย